สกูปปี้ไอคันนี้เติมน้ำมัน บี เซเว่น มานะครับ บี เซเว่น มา ทำให้รถ สตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทไม่ติด ก็เข็นมาหาทางเรา อ่า ถ้าหากว่าเราใช้รถ ที่ที่ที่ ที่เป็นรถจักรยานยนต์อ่ะมันจะเติมน้ำมัน เบนซินใช่ไหมแต่ถ้าเราเผลอไปเติมเป็นน้ำมันดีเซลเนี่ย วิธีทางแก้ก็คือว่าให้เรา ดูดน้ำมันออกจากถังให้หมดเลยนะ ดูดน้ำมันออกจากถังให้หมด เสร็จแล้วให้เราเติม น้ำมันเบนซินเข้าไปนะครับเติมน้ำมันเบนซินเข้าไป ช่วงแรกๆมันจะสตาร์ทยากนิดหนึ่งนะ แต่พอพอเราสตาร์ทติดแล้ว ให้เราอุ่นเครื่องทิ้งไว้แบบนี้นะครับ อุ่นเครื่องทิ้งไว้แบบนี้ ให้ ปั๊มติ๊กเนี่ยมันดูด น้ำมันที่อยู่ในถังออกมาแล้วก็ มันจะค่อยๆไล่น้ำมันดีเซลออกไปนะ ค่อยไล่น้ำมันดีเซลออกไปสังเกตว่ารถที่เติมน้ำมันดีเซลเนี่ย มันจะมีควันขาวออกที่ปลายท่อนะ เราก็ต้องสตาร์ทรถทิ้งไว้แบบนี้ครับให้มัน ให้กระบวนการการทำงานของเครื่องยนต์เป็นเป็นตัวจัดการกับน้ำมันดีเซลที่มันค้างอยู่ในตัวตัวถัง ก็อาจจะสตาร์ททิ้งไว้นานอยู่พอสมควรครับ กระบวนการนี้ ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับว่า ปริมาณ น้ำมันที่ที่เราดูดออกเนี่ยเราสามารถดูดออกได้ได้หมดเกลี้ยงเลยหรือเปล่า แต่ส่วนมากมันก็ดูดออกออกไม่หมดหรอกครับมันก็จะมีค้างอยู่ ก็ต้องปล่อยให้มันทำงานของมันไป แต่ถามว่า เติมน้ำมันดีเซลไปเนี่ยมันทำให้เครื่องยนต์เสียหายไหม บอกให้รู้เลยครับไม่ต้องกังวลครับ ไม่มีอะไรเสียหายทั้งนั้นครับ เว้นแต่ว่าบางบางเคสอาจจะทำให้หัวเทียนบอด แต่ก็แต่ก็เจอยาก วิธีแก้ก็ทำแบบนี้นะครับดูดดูดน้ำมันเก่าออกแล้วก็เติมน้ำมัน เบนซินเข้าไปแล้วก็สตาร์ทรถทิ้งไว้แบบนี้แหละ สตาร์ททิ้งไว้ เดี๋ยวมันก็ไล่ ดีเซลออกไปออกไปเองนะ บี เซเว่น ครับ บี เซเว่น ส่วนมากเจอกับลูกค้าเติมน้ำมันเองอ่ะไปเติมน้ำมันตู้หยอดเหรียญนะครับ เติมผิด เติมผิดชีวิตเปลี่ยนครับ แต่แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับเครื่องไม่พังหรอกครับ อาจจะสตาร์ทติดยากแล้วก็บิดไม่ค่อยขึ้นในช่วงแรกๆนะ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะครับ พอถึงจุดจุดที่มันไล่น้ำมันดีเซลออกไปหมดแล้วเครื่องยนต์ของเราก็จะกลับมา เป็นเหมือนปกติปกติเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวควันขาวมันก็ก็หมดไปถ้าทำไล่ดีเซลออกหมดแล้ว